จากการเมืองเข้มข้นทั้งในอเมริกา และก็สถานการณ์ในพม่าเดี๋ยวเราจะต่อด้วยสถานการณ์ในเศรษฐกิจเลยละกันนะครับเพราะวันนี้เรามีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจไทยมาเล่าให้ฟังเป็นอีกมุมหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมรถยนต์ครับในช่วงที่ผ่านมาอุตสาหกรรมรถยนต์ ถูกให้ความสนใจมาโดยตลอดในหลายมิติในหลายแง่มุมนะครับเราก็เคยทำเรื่องรถมือสองหนี้ที่เกิดจากภาครถยนต์แต่ในวันนี้เราจะพูดถึงอีกมุมหนึ่งก็คือภาคการผลิตภาคอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับรถยนต์เพราะว่ามีรายงานล่าสุดเป็นการเปิดเผยออกมาจากกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยที่ได้ปรับเป้าผลิตรถยนต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จาก หนึ่งล้านเก้าแสน คันเป็น หนึ่งล้านเจ็ดแสน คันครับ คือปรับเป้าลดลงไป สองแสน คันคิดเป็นการลดลง สิบจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ โดยเป็นการปรับเป้าเฉพาะผลิตขายในประเทศลดลง เจ็ดแสนห้าหมื่น คันเป็น ห้าแสนห้าหมื่น คัน สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบอกว่าต้องปรับเป้าการผลิตรถยนต์เพื่อขายในประเทศจากปัจจัยลบหลายต่อหลายข้อในที่นี้มีอยู่ ห้า ข้อด้วยกันครับข้อแรกก็คือหนี้ครัวเรือนสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศในขณะที่รายได้ครัวเรือนยังต่ำจากเศรษฐกิจที่เติบโตต่ำ สอง ก็คือการลงทุนจากต่างประเทศรวมถึงดัชนีการผลิตภาคอุตสาหกรรมยังลดลงมาหลายเดือนแล้วคนงานมีรายได้ลดลงประชาชนระวังในการใช้จ่ายมากขึ้นและข้อสามครับหน่วยงานเศรษฐกิจหลายแห่งลดการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศไทยลงข้อสี่สถาบันการเงินเข้มงวดในการอนุมัติสินเชื่อรถยนต์โดยเฉพาะรถกระบะและข้อห้าครับจำนวนแรงงานวัยทำงานน้อยกว่าเพื่อนบ้านจากอัตราการเกิดต่ำจะทำให้นักลงทุนลังเลในการลงทุนเพราะว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุ นี่คือมุมหนึ่งที่ออกมาเปิดเผยโดยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับบอกว่าปีนี้เป้าการผลิตรถยนต์ในประเทศไทยจะลดลงไป สองแสน คันเป็นการลดเฉพาะส่วนการผลิตเพื่อขายในประเทศเพราะว่าปัจจัยลบทางเศรษฐกิจในประเทศห้าข้ออย่างที่เราเล่าให้ฟังไปทำให้ ตัวเลขการผลิตรถยนต์ในปีนี้ต้องลดตามลงไปด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกัน และก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดูเป็นขั้วขั้วตรงข้ามคนละขั้วกับสิ่งที่เราเล่าให้ฟังก็คือ ตัวเลขการผลิตรถยนต์ในประเทศไทยเป้าจะลดลง สองแสน คันคือการเติบโตของรถยนต์ไฟฟ้าครับโดยธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้าของไทยเนี่ยมีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่องส่วนหนึ่งมาจากมาตรการที่มาจากภาครัฐเช่นการให้เงินอุดหนุนกระตุ้นกำลังซื้อทำให้ตลาดรถยนต์นั่งไฟฟ้ายังขยายตัวโดยคาดว่าจะมียอดจดทะเบียนใหม่ ของรถยนต์นั่งไฟฟ้ารวมเฉลี่ยปีละ หนึ่งแสนเก้าหมื่น คันนอกจากนี้การกำหนดให้ค่ายรถยนต์ที่นำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยต้องผลิตชดเชยตามสัดส่วนที่กำหนดและความนิยมในรถยนต์ไฟฟ้าที่มากขึ้นของคนไทยทำให้คาดว่าประเทศไทยจะมีกำลังการผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารวมอย่างน้อยประมาณ สี่แสน ถึง ห้าแสน คันต่อปีนะครับ โดยปีที่ผ่านมาค่ายรถยนต์จีนครองส่วนแบ่งตลาดรถยนต์นั่งไฟฟ้าสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบสอง จุดสี่เปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็นค่ายรถยนต์จากสหรัฐส่วนแบ่ง สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยรถ อี วี ที่ได้รับความนิยมมากส่วนใหญ่จะมีราคาไม่สูงนักและสามารถวิ่งได้ไกลโดยรุ่นที่ได้รับความนิยมก็อย่างเช่น บี วาย ดี Atto สาม เอ็ม จี โฟร์ Electric Neta V แล้วก็ Ora Good Cat นะครับนี่ เป็นสัดส่วนเลยนะครับถ้ามีกราฟิกเนี่ยก็คงจะเห็นว่า มีค่ายรถยนต์ไหนที่เป็นรถยนต์แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าจากจีนที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยเนี่ยครับ ถ้าไปดูท็อป สิบ ส่วนแบ่งการตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทยเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับ ว่า บี วาย ดี ครองส่วนแบ่ง สามสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นข้อมูลจากกรมการขนส่งทางบกนะครับ รองลงมาในระดับเท่าๆกันก็คือ เอ็ม จี ครับแล้วก็ Neta อยู่ในระดับ สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็นค่ายรถยนต์ที่ไม่ใช่จากจีนก็คือ Tesla สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อมาด้วย จี ดับเบิลยู เอ็ม Volvo บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็อื่นๆนะครับนี่เป็นข้อมูลที่เพจ Today Biz View เพจข่าวธุรกิจของสำนักข่าว Today เอามาเผยแพร่สรุปให้ได้ทราบกันโดยข้อมูลจากสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยระบุว่ารถยนต์นั่งและรถกระบะ บี อี วี ที่ขายในไทยรวม ห้าสิบสี่ รุ่นจากบริษัทรถยนต์ ยี่สิบห้า แบรนด์ส่วนใหญ่นำเข้าจากจีนจำนวน ยี่สิบหก รุ่นโดยช่วงราคาที่นิยมมากที่สุดก็คือช่วงประมาณ ห้าแสน ถึง หนึ่งล้านบาทนะครับ ทีเนี้ยถ้าเราเอาสองข้อมูลที่เราจับมาต่อกันแล้วบอกว่าดูจะเป็นข้อมูลคนละขั้วเลยนะ มาประเมินกันทุกคนเห็นภาพอะไรครับนี่คือคำถามของเรื่องของรายการของเราในวันนี้นะครับคือทุกคนกำลังมองตลาดรถยนต์ในประเทศไทยว่าอย่างไรเพราะว่าถ้าไปดูข้อมูลจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยปรับเป้าการผลิตรถยนต์เพื่อขายในประเทศลดไป สองแสน คัน แต่ว่า ปีนี้เนี่ย มีการคาดการณ์ว่ารถยนต์ไฟฟ้าน่าจะมีกำลังผลิต ในประเทศไทยอย่างน้อย สี่แสน ถึง ห้าแสน คันนะครับ คือถ้าเอาตัวเลขมาเทียบกับตัวเลข ลดลง สองแสน คันแต่ว่าจะมีรถยนต์ไฟฟ้าที่มีกำลังกำลังผลิตเพิ่มขึ้นมา สี่แสน ถึง ห้าแสน คัน อ้าวตัวเลข สี่แสน ถึง ห้าแสน คันก็สามารถทบตัวเลข สองแสน คันได้สิ นั่นหมายความว่าอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ในประเทศไทย ก็สามารถ ชดเชยทดแทน ตัวเลขการผลิตรถยนต์ที่สูญเสียไปจากการผลิตใหม่จากรถยนต์ไฟฟ้าหรือไม่ แต่เรื่องอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับเพราะว่าก็มีความกังวลตามมาว่า รถยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตในประเทศไทยตอนนี้เป็นค่ายรถยนต์สัญชาติจีน ที่ต้องผลิตชดเชยจากการนำเข้าก่อนหน้านี้ และการผลิตที่เกิดขึ้นแม้ว่าจะมีเงื่อนไขว่าต้องใช้ชิ้นส่วนอุปกรณ์ ที่ต้องผลิตในประเทศไทย กี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามแต่ก็ยังมีความกังวลอยู่ดีว่าเอ๊ะชิ้นส่วนที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยมันจะมี ลักษณะของการ มีบริษัทจีน มาสวมในการผลิตชิ้นส่วนในประเทศไทยแต่ว่า ประเทศไทยไม่ได้รับผลประโยชน์แบบเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือไม่ อันนี้ก็เป็นความกังวลที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็เลยเป็นคำถามครับว่าตกลงทุกคนมีความเห็นอย่างไรครับ สภาอุตสาหกรรมบอกว่ายอดผลิตรถยนต์เพื่อขายในประเทศจะลดลง สองแสน แต่มีการประเมินว่าการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งในตอนนี้มีแบรนด์จีนมาเปิดโรงงานในประเทศไทยคาดว่าปีนี้จะมียอดการผลิต ห้าแสน มันชดเชยทดแทน ในลักษณะตัวเลขต่อตัวเลขแบบนี้ได้ไหม หรือว่าต้องมีปัจจัยอื่นๆที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติมอีก แต่อย่างที่เห็นนะครับเมื่อสักครู่ถ้าเราเห็นกราฟิกที่ Today Biz View ทำเอาไว้อย่างในตลาดเมืองไทยเนี่ย Tesla ที่เดิมทีเป็นเจ้าตลาดรถยนต์ไฟฟ้ามาเป็นแบรนด์แรกๆแล้วก็สร้างความฮือฮาให้กับตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเป็นอย่างมากเนี่ยไม่ใช่เบอร์หนึ่งในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ของประเทศไทยและไม่ใช่ ยุคทองของ Tesla ในตลาดโลกอีกต่อไปแล้วด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเรื่องการประกาศปลดพนักงานติดต่อกันสี่สัปดาห์ต่อเนื่องแถมยังตั้งเป้าจะปรับลดจำนวนพนักงานลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาโดยล่าสุด Tesla ที่มีเจ้าของเป็นนักประดิษฐ์ชื่อดังอย่างอีลอน มัสก์ได้ประกาศเกี่ยวกับอัตรากำไรของบริษัทที่แย่ที่สุดในรอบห้าปีนะครับแล้วก็ยอมรับตรงๆว่าปีนี้ถือว่าพลาดเป้ามหันต์จากที่เคยตั้งเป้าว่าจะโกยรายได้ให้มากกว่านี้นักวิเคราะห์เคยคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้ครับว่าผลกำไรของ Tesla น่าจะอยู่ที่ สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวเลขจริงในไตรมาสที่สองที่ผ่านมาเนี่ยที่ประกาศในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้เอง กลับมีผลกำไรต่ำกว่าอยู่ที่ สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยเหตุผลหลักๆมาจากเรื่องของการแข่งขันที่ Tesla เผชิญปัญหาใหญ่คู่แข่งรถยนต์ไฟฟ้าที่เปิดตัวราคาต่ำกว่ารถของ Tesla ค่อนข้างมากขณะเดียวกันผู้บริโภคต้องการรถยนต์ราคาประหยัดมากขึ้นคาดว่าน่าจะมาจากภาวะเศรษฐกิจโลกที่ยังไม่สดใสมากนักนะครับทั้งนี้มีการประเมินครับว่ารถยนต์ไฟฟ้าที่ราคาไม่สูงนักน่าจะเปิดตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไปจนถึงครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็อาจจะมีนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีใหม่ๆที่ให้ผู้บริโภคได้ลองในราคาที่เป็นมิตรมากกว่า มีการวิเคราะห์ของโทมัส มอนเทโรนักวิเคราะห์อาวุโสของ investing dot com กล่าวว่าบางทีเทียบกับประวัติศาสตร์ที่ Tesla ได้เคยสร้างเอาไว้นักลงทุนเคยคาดหวังกับ Tesla ที่อาจจะหวังที่จะเห็นอะไรที่แปลกใหม่เกิดขึ้นเร็วอย่างเช่นหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์หรือว่า robotaxi ก็ได้ โดยไตรมาสสองถือว่าเป็นช่วงเวลาที่วุ่นวายมากๆของอีลอน มัสก์เลยนะครับเพราะว่าเขาพยายามคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆหนึ่งในนั้นก็คือซอฟต์แวร์สำหรับการขับเคลื่อนด้วยตัวเองโดยไม่จำเป็นต้องมีการควบคุมดูแลซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิ สิบห้า แต่ปรากฏว่ามีกระแสตีกลับมากมายเกี่ยวกับความปลอดภัยในการขับขี่นะครับนักวิเคราะห์อีกคนหนึ่งก็คือแดนโคสเวิร์ธ เป็นนักวิเคราะห์การลงทุนจาก เอ เจ Bell ได้พูดถึงเจ้าสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์หรือว่า robotaxi เนี่ยรวมถึงการขับขี่อัตโนมัติที่มัสพยายามนำเสนอเรื่องราวอันน่าตื่นเต้นนี้สำหรับนักลงทุนแต่ว่าความเป็นจริงยังมีคนจำนวนมากที่ไม่เข้าใจและมองว่ามันเป็นความบ้าระห่ำของมัส นอกจากนี้ยังมองด้วยว่าสิ่งเหล่านี้มันคือความร่ำรวยที่อาจจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้หรือในอนาคตก็ได้แต่แน่นอนว่ามันยังไม่ใช่เรื่องของวันนี้ครับซึ่งการเลื่อนเปิดตัวผลิตภัณฑ์ robotaxi ของ เทสลา จากเดิมที่จะเปิดตัวในวันที่แปดสิงหาคมนี่นะครับเลื่อนไปวันที่สิบตุลาคมอาจเป็นสัญญาณหนึ่งถึงความไม่พร้อมของเทคโนโลยีที่มันล้ำไปมากๆโดยเฉพาะเรื่องของกฎระเบียบการบังคับใช้แต่ว่าสำหรับอีลอน มัสก์กลับมองว่ามนุษย์จะไม่มีทางลิ้มรสความสำเร็จได้เลยโดยเฉพาะในเรื่องที่ใหม่มากๆหากไม่ลงมือทำเองไม่ลองสร้างขึ้นมากับมือด้วยตัวเองดังนั้นผลกำไรที่ลดลงของ เทสลา ในตัวเลขล่าสุดอาจเป็นเพราะมันอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีและผลิตภัณฑ์บางอย่างที่มัสพยายามซุ่มทำเพราะอย่างน้อยๆก็ยังมีผู้บริโภคกลุ่มหนึ่งที่รักและพร้อม support เทสลา อยู่เสมอครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.